สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่คุยโลกวันนี้ วันนี้เรามาพร้อมกับข่าวด่วนที่สั่นสะเทือนทั้งยุโรปและวงการการเมืองโลกครับ
ประธานาธิบดีสหรัฐนายโดนัลด์ ทรัมป์ประกาศว่าพร้อมจะพิจารณาส่งจรวด Patriot ให้ยูเครนอีกครั้ง หลังการประชุมสุดยอดนาโตที่เพิ่งจัดขึ้นที่กรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์
หลายคนอาจยังจำได้ดีว่า ทรัมป์เคยวิจารณ์นาโตอย่างรุนแรงในอดีต และเคยพูดว่าไม่ควรให้เงินช่วยเหลือยูเครนมากเกินไป แต่ในครั้งนี้ท่าทีของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
ใช่ค่ะ เขาบอกชัดว่า Patriot Missiles หาได้ยากมาก แต่จะพยายามจัดหาให้ยูเครนให้ได้มากที่สุด พร้อมกับชมผู้นำยูเครนว่ากล้าหาญและเป็นนักสู้
นอกจากนี้ ทรัมป์ยังได้พบกับประธานาธิบดีโฟโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ของยูเครน โดยมีรายงานว่าทั้งสองหารือกันลึกซึ้งเกี่ยวกับความร่วมมือในการส่งอาวุธ และระบบป้องกันภัยทางอากาศครับ
ที่น่าสนใจคือ อังกฤษเองก็เข้าร่วมในแนวทางนี้ด้วย โดยประกาศส่ง Patriot เพิ่มอีก สามร้อยห้าสิบ นัด ให้ยูเครนในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งทำให้สถานการณ์ดูเหมือนจะกลับมาร้อนแรงขึ้นอีกครั้ง
คำถามที่หลายคนสงสัยคือ ทำไมทรัมป์ถึงกลับลำ ต้องการคะแนนเสียงเพิ่มในช่วงเลือกตั้ง หรือว่ามองเห็นความจำเป็นจริง ๆ ในการสกัดรัสเซียไม่ให้ได้เปรียบ
และแน่นอนว่าเรื่องนี้ส่งสัญญาณไปถึงเครมลินโดยตรงค่ะว่า หากยูเครนได้รับ Patriot เพิ่มจริง รัสเซียอาจต้องคิดใหม่เรื่องการโจมตีทางอากาศ
สุดท้ายนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในดุลสมดุลอำนาจ ระหว่างนาโต ยูเครน รัสเซียในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ
แล้วคุณล่ะ คิดอย่างไรกับท่าทีใหม่ของทรัมป์และการส่งจรวด Patriot ให้ยูเครน มาร่วมแสดงความคิดเห็นกับพวกเราในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ